วันนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยภาคเหนือนะครับที่จังหวัดสุโขทัยกันนะครับที่ตอนนี้กำลังรับมือกับปริมาณน้ำที่ไหลจากจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็มีฝนที่ตกในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งอำเภอที่หนักสุดก็คืออำเภอศรีสัชนาลัยบริเวณตำบลแม่สินนะครับที่น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนโดยมีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือนะครับส่วนที่อำเภอสวรรคโลกก็เช่นเดียวกันครับที่ได้รับผลกระทบบางส่วนอำเภอสุโขทัยด้วยนะครับที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเสริมพนังกั้นน้ำอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ามีปริมาณน้ำมากนะครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็ได้มีการสั่งการให้ทุกอำเภอนะครับในการเฝ้าระวังเสริมความแข็งแรงของแนวกั้นน้ำนะครับโดยเฉพาะของอำเภอสวรรคโลกแล้วก็อำเภอศรีสำโรงนะครับเพราะว่าการระบายน้ำต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็มีการเน้นย้ำให้ผู้นำท้องถิ่นอย่าประมาทนะครับให้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ยกของขึ้นที่สูงโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการวางแผนกำหนดคนในพื้นที่จัดลำดับความจำเป็นเร่งด่วนจัดชุดประจำตำบลเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ที่สำคัญก็คือปริมาณน้ำที่ไหลจากจังหวัดสุโขทัยนะครับก็จะมีการไหลไปต่อที่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรนะครับส่วนหนึ่งก็จะมีการระบายน้ำไปในทุ่งแม่น้ำน่านก่อนที่จะไปรวมตัวกันอีกครั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์กับมวลน้ำทั้งหมดที่ไหลไปเพื่อที่จะลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและไหลลงสู่ภาคกลางต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำในพื้นที่ที่กล่าวมานะครับขอให้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ